สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กองค่ะแม่กองเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม ในงวดวันที่ สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะแม่กองเพิ่นฝันว่า รถลูกเพิ่นเนาะค่ะรถลูกเขยเพิ่น ขับรถมาเพิ่นว่าค่ะขับรถมาล่ะรถขาดเคิงค่ะท่านผู้ชม รถมีแต่ส่วนหัว ส่วนท้ายส่วนกระบะบ่มีเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าก็แล่นได้เพิ่นว่าขับมามาหับเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นยืนถ่าอยู่เพิ่นว่าในความฝันยืนถ่าขึ้นรถอยู่ เพิ่นก็เปิดประตูเข้าไปเพิ่นว่า มีตั้งแต่คนเพิ่นว่านั่งอยู่ในหันซ่องน้อยๆจังได๋คือคนเต็มคือคนหลายแท้เพิ่นว่าค่ะแล้วคุณแม่เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะและตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งก็บ่พลาดค่ะสาวนิ้งก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่กองพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของแม่กองสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของแม่กองพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะไปสวัสดีค่ะแม่กองค่ะ
สวัสดีครับแม่กองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กองเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
ค่ะ แม่กองนี่ก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ที่ผ่านมาเนาะค่ะค่ะ มี เอฟ ซี ค่ะท่านผู้ชมมี
ครับผม
เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่น มีโชคกับแม่กองค่ะมีโชคกับแม่กองแล้วเพิ่นก็อยากมอบสินน้ำใจเนาะค่ะให้กับแม่กองเล็กๆน้อยๆค่ะให้แม่กองไปใส่สอยส่วนตัวหรือว่าสิไปทำบุญก็แล้วแต่ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ เป็น เอฟ ซี คุณเม่เนาะค่ะเป็นคุณเม่จากจังหวัด
ครับ นครสวรรค์ครับผม
นครสวรรค์ค่ะ
คุณเมย์ เอฟ ซี คุณแม่กองจากนครสวรรค์เนาะครับเนาะเพิ่นมีความประสงค์ครับผม มอบสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับแม่กองเนาะครับเนาะไปใส่ส่วนตัวครับผม
ค่ะ นี่ค่ะแม่กองค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นสินน้ำใจจาก คุณเม่เนาะค่ะจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ สาธุคุณมี่เอ้ย เป็น เอฟ ซี ของแม่ยายกองของยายกอง กะให้ เอฟ ซี ถือคุกเทียทุกครั้ง ขอให้มาเบิ่งได้หลายเบิดทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ขอให้คุณมีมีความสุขความเจริญ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปให้ร่ำให้รวย ให้ถือเลขถือเบอร์หลายๆให้ได้เป็นร้อยล้านพันล้านพุ่นละ ทุกคู่ทุกคนเด้อทั้งอัน อันอันคุณมีนครสวรรค์ก็ให้อยู่ดีมีแห้ง ให้รางวัลอัน แม่ยายกอง ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญในครอบครัวงวกไปข้างไหนก็ให้ได้เงินขวกงวกไปข้างไหนก็ให้ได้ค้ำให้ได้ความสุขความเจริญให้รุ่งเรืองไปหนาเด้อสา
อืม
ธุ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับผม ครับ
สาธุ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ เอฟ ซี จากนครสวรรค์ครับผมคุณแม่ครับเพิ่นมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะกับคุณแม่ครับผม
ค่ะ
เพิ่นก็เลยมีสินน้ำใจมอบให้กับแม่กองเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะก็เป็นจำนวนบ่หลายแต่ว่าก็เป็นสินน้ำใจเนาะครับเนาะเพื่อให้คุณแม่กองไปใส่สอยส่วนตัวหรือจะไปทำบุญก็อันนี้ก็แล้วแต่ของแม่กองเนาะครับเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเบิดสุผู้สุคนค่ะผู้ใดเข้ามาติดตามช่องสาวหนิงพารวยท่องพูน
ครับ
channel แล้วก็ติดตามแม่กองเนาะค่ะ ค่ะ ในงวดนี้แม่กองฝันจังไดนอเว้าสู่ฟังเลยค่ะ
ฝันอยู่
ค่ะ
ฝันว่าแม่นั่นย่างไปนำทาง
ค่ะ
ย่างไปนำทางแม่ก็ฝันแบบสั้นๆนี่ล่ะ
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่คะหรือฝันเมื่อใด
ฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนล่าสุดเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ
ฝันสั้นๆแบบว่าฝันสั้นๆแคนๆเลย
ค่ะ
กับแม่นั่นว่าแม่นั่นย่างไปนำทางย่างไปย่างออกไปก่อนลูกว่าสังสา
ค่ะ
บาดย่างนำทางย่างไปย่างไปบาดลูกก็เลยขี่รถนำกุ่นมาหับเอา
ค่ะ
บาดนี้ลูกก็มาหอดแม่ก็มาจอดกึกเสียเอาแม่ขึ้นรถเนาะ
ค่ะ
แม่ก็แนมเบิ่งรถลูกแนมเบิ่งลูกบัดแม่ก็ไขประตูออกไปซองเขาในรถกับคนบักหลายอยู่ในหันเต็มรถเนี่ยเป็นจังไดจังคนหลายเถอะเต็มในรถ
ค่ะ
แล่มาข้างหลังวันนี้ส่วนกระบะบ่มีมีแต่หัว
อ้าวเป็นแนวใดคุณแม่รถมันบ่มีกระบะ
จักแล้วแม่ก็บ่ฮู้คือกันหาแล่นไปไล่
อืม
มีแต่กระบะ
มีมีแต่หัวหรือมีแต่กระบะคะคุณแม่
กระบะบ่มีมีแต่หัว
มีแต่หม้องคนนั่ง
มีแต่หมองคนในทอนหัวน่ะน่ะทอนกระบะจักไปไสบ่มี
อืมครับ ครับ
ค่ะ
หันแล่นไปไล่
ก็เว้า
ครับ
เสย
ง่ายๆก็คือรถขาดเครื่อง
แม่น
รถขาดเครื่องเครื่องท้ายบ่มีมีแต่เครื่องทั้งหน้า
แม่น
อืม
มีแต่หม้องคนนั่ง
มีแต่หมองคนนายบาดคนมันกระบะนั่นมันบ่มีแต่ข้างหน้ามีแต่ส่วนหัวมาเฮ็ดจังไดคนบักหลวงบักหลายคือขี่ไหล
อืม
ขี่เต็มนั่งมองน้อยๆพ่อบ่าไว้ให้แม่ขึ้นนั่ง
อืม ค่ะ
แม่ขึ้นไปแม่ก็ขึ้นไปไปนั่งบ่ขับเลย
บ่ขับ แต่ว่ามีแต่ทางหน้าบ่มีทางหลัง
บ่ขับ มีแต่ข้างหน้า
อืมครับ
แต่ว่ารถก็แล่นได้
แล่นไหลแล่นลูกมาหัดแล้วก็แล่นไปคือเก่า
อืมครับ
อืม
แล้วป้ายทะเบียนรถเท่าใดคุณแม่
ให้ทะเบียนรถนั่นสามแปดสี่เจ็ดสี่หก
สามแปดสี่หก
สามแปดสี่หกเนาะค่ะ
สามแปดสี่หกเนาะครับ
ค่ะ แล้วเลขกุญแจรถคุณแม่จำได้บ่
เลขกุญแจนั่นเจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่งเนาะค่ะ
เจ็ดสี่หนึ่ง
เลขกุญแจเจ็ดสี่หนึ่งบ้านนี้คนขับนี่เป็นไผคะ
เป็นลูกเขย
เป็นลูกเขยบ้านนี้จำอายุของลูกเขยได้บ่คุณแม่
ได้อยู่ สี่สอง
สี่สิบสอง
สี่สิบสองปีนั่นเต็มบัดนี้เขาอันเขาสี่สิบสามปีบัดนี้
ครับ
เขาสี่สิบสามเนาะค่ะสี่สิบสองอย่างสี่สิบสาม
แม่นเขาสี่สิบสามแล้ว แม่น
ค่ะบ่แน่เนาะค่ะ อาจสิมาทะเบียนรถก็ได้ หรือบ่อาจสิมาเลขกุญแจ หรือบ่ก็อาจสิมาอายุของคนขับเนาะค่ะ
อายุ ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าคนขับรถมานี่ มาหับคุณแม่นี่ก็สำคัญค่ะ รถขาดเคิงเนาะรถขาดตีว่ารถขาดเคิงซะ เพราะว่ามันมีแต่หัว
รถคือเขาปลดออกนี่คือเขาปลดออกนี่
ค่ะเป็นรถรถกระบะบ่คะ
รถกระบะ
รถกระบะ แต่ว่ามีแต่หัวท้ายบ่มี
มีแต่หัวท้ายบ่มี
อืม แต่ว่าก็แล่นได้ปกติ
แล่นไหลเซยคนกับบักหลายขี่อยู่ในหัน
อืมครับ
ค่ะ ถ้าในความเป็นจริงแล้วมันแล่นได้อยู่ว่าบ่าวทองพูนถ้ารถแนวนั้น
ก็สิแล่นได้อยู่ครับ ถ้ามีเครื่อง แต่ว่าก็สิบ่ได้ไกลครับผม เพราะว่าล้อหลังบ่มี
นี่แล่นไปไกลเลย
ในความเป็นจริงแล้วมันน่าจะแล่นบ่ได้เนาะ
ครับ แต่ว่าในความฝันนี่อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับผม ขนาดหอยังหอได้เนาะครับคุณแม่เนาะ
แม่น
แม่นหอเวิมๆไปก็ได้ครับ
อืม
แต่ต้นแต่ทั้งกงใหม่ลงมากะลางยังบ่เก็บ
ครับ
ค่ะ แต่ความฝันของแม่กอง ฝันสั้นๆเนาะค่ะ ฝันบ่ยาว
จ้า
ค่ะ ฝันสั้นๆฝันบ่ยาว
ครับ
บ่แน่ค่ะ ทะเบียนรถของแม่กองอาจสิมาให้โชคอีกก็ได้เนาะค่ะ หรือบ่ก็อาจจะเป็นเลขกุญแจ แต่ว่าก็บ่ฮู้ค่ะ แต่ว่าก็ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชม เพราะว่านี่ก็เป็นความฝันของเพิ่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีแหละเท่านี้ล่ะแม่ก็ฝันซ้ำนั่นล่ะแม่ก็หูเมื่อ
ค่ะ แล้วอายุของคุณแม่นี่จักปีเนาะ
หกสิบสี่ก็เต็มแล้วก็หกสิบห้า
หกสิบสี่อย่างหกสิบห้าเนาะค่ะ
แม่นเขาหกสิบห้าแล้ว
อายุของแม่กอง
ก็หกสิบสี่ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าหกสิบห้าบ่ทันฮอด
ค่ะเทื่อมี เอฟ ซี เนาะค่ะ เพิ่นถามถึงอายุแม่กองค่ะก็แจ้งไว้ในคลิปเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กองค่ะ ที่เพิ่นฝันแล้วก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่กองเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนาะค่ะ ขอบคุณแม่กองหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะแม่กองค่ะ
ก็มา
ขอบคุณครับ
แนวทางตัวเลขความฝันของแม่กองค่ะ แม่กองนี่เพิ่นกับฝันค่ะ ฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่ารถเนาะค่ะ รถกระบะของลูกชายเพิ่นนี่ละลูกเขยเพิ่นค่ะ ขับมาเพิ่นว่า เพิ่นก็ยืนท่าอยู่เพิ่นว่าค่ะ ยืนท่าขึ้นรถอยู่ขับมาละจังได รถจังมีแต่หัวเพิ่นว่าทั้งท้ายบ่มีเนาะค่ะว่าง่ายๆก็คือรถขาดเคิงค่ะท่านผู้ชมแล่นตัดฝ่ายหัวมาฝ่ายท้ายบ่มีเนาะค่ะแต่แม่กองเพิ่นก็ขึ้นไปทั้งรถเสยเพิ่นว่าขึ้นไปแล้วเพิ่นก็ไปนั่งบักหลายคนเพิ่นว่าช่องน้อยๆจังได๋คือนั่งได้หลายคนแท้เพิ่นว่าค่ะ เป็นเรื่องที่แปลกค่ะแต่ว่ารถก็สามารถแล่นได้ไปเสยเพิ่นว่าค่ะค่ะแม่กองเพิ่นก็ฝันสั้นๆแล้วเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็สิเป็นทะเบียนรถเนาะค่ะ สามแปดสี่หก สามแปดสี่หกเป็นทะเบียนรถค่ะค่ะแล้วก็เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่งนี่เป็นเลขกุญแจรถเนาะค่ะแล้วก็อายุของคนขับค่ะสี่สอง สี่สอง สี่สิบสองเป็นอายุของคนขับ เนาะค่ะอย่างสี่สิบสามปีอายุของคนขับสี่สิบสองอย่างสี่สิบสามเนาะค่ะเป็นลูกเขยเพิ่นเพิ่นว่าค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กองค่ะที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่กองเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เนาะค่ะอย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมว่า สามกับแปดเป็นตัวเดียวกันสามกับแปดเป็นตัวเดียวกันค่ะแล้วก็หก กับเก้าเป็นตัวเดียวกันหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันแล้วก็เจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันค่ะอาจสิกลับหัวกลับหางได้ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมตัดอย่าลืมกลับอย่าลืมหมุนค่ะเลขทุกเลขเนาะค่ะต้องตัดต้องกลับต้องหมุนค่ะบ่ซั้นอาจสิพลาดได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่แม่กองเพิ่นฝันเห็นแต่ฝ่ายหัวเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่แน่ฝ่ายหัวอาจสิมาก็ได้เพราะว่าเพิ่นว่ากระบะท้ายบ่เห็นเนาะค่ะเพิ่นว่าแต่ว่าก็แล้วแต่โชคแต่ดวงค่ะสามแปดนี่ก็อย่าลืมตัดเด้อค่ะท่านผู้ชมสาวนิ้งบ่ได้ตัดให้ค่ะเพราะว่ากระดาษมันแผ่นน้อยเนาะค่ะก็ไปตัดเอาค่ะสามแปด แปดสาม แปดสี่ สี่แปด สี่หก หกสี่ตัดนำเนี่ยค่ะแล้วก็เจ็ดสี่ สี่เจ็ด สี่หนึ่ง หนึ่งสี่เนาะค่ะแล้วก็เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดค่ะหมุนนำค่ะท่านผู้ชมค่ะ สามหก หกสามกับหมุนนำนี่เด้อค่ะตัวถ่ายมันค่ะ สี่สอง สองสี่ค่ะสี่สาม สามสี่ค่ะอย่าลืมหมุนอย่าลืมกลับอย่าลืมตัดค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าถ้ามักตัวใดก็เอาตัวนั้นค่ะ มักตัวใดก็จัดตัวนั้นเนาะค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กองค่ะที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังขอให้มีโชคมีลาภหรือรางวัลใหญ่กับแม่กองเบิดสุขูสุคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ